วัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องกลับคืนดีในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเรา ด้วยหัวข้อเรื่องการกลับคืนดีนี้ เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์นะครับ ถามว่าวันนี้มีใครโกรธกันไหม รีบไปคืนดีกันนะครับ เดี๋ยวพระคัมภีร์จะเตือนเราแล้วนะครับ กดหยุดก่อนก็ได้ครับ แล้วไปคืนดีก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังใหม่นะครับ โรมบทที่ 5 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 บอกอย่างนี้นะครับว่า เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชน ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงเป็นเหตุให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า ครับ พระเยซูเป็นเหตุให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า พระเยซูเป็นเหตุให้เราได้จากศัตรูกลายมาเป็นบุตรของพระเจ้า ครับ วันนี้ถ้าเกิดพระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราแล้วโดยที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องคิดด้วยว่าโรมนะครับ แต่คิดสิครับว่ามีใครไหมที่เราต้องกลับไปคืนดีกับเขาครับ ผมจำได้ตอนเป็นวัยรุ่นนะ เพื่อนๆกันเนี่ยก็โกรธกันนะครับ แล้วก็ไม่พูดกันเลยนะ ไม่พูดจนออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ยังไม่พูดกันเลยนะครับ ทุกวันนี้ถ้า คุณอำนวยยังฟังอยู่นะครับ ผมจำได้นะครับม.6/2 นะครับ คุณอำนวย กับผมโกรธกันนะ ไม่รู้ว่าคุณอำนวยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าได้ฟังเขียนกลับมาบอกนะครับ ผมอยากจะกลับคืนเดียวคุณครับ ที่เราทะเลาะกันตอนเด็กไม่รู้ว่าเรื่องอะไรครับ หรือนึกพอจะนึกออกได้บ้างครับ เรื่องอะไรบางอย่างที่ผมไปทำร้ายคุณนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ และขอกลับคืนดีกันครับ และวันนี้ถ้าผู้ฟังนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ รู้ได้ว่าพระเจ้าเตือนแล้วนะครับ เรื่องกลับคืนดีเนี่ย เราไปกลับคืนดีกับเพื่อนเราดีไหมครับ เราคนในครอบครัวของเราหรือใครก็ตามนะครับ ที่เรา รู้สึกว่าแหมมันโกรธกันมาตั้งนานแล้วไม่มีสาเหตุเลยนะครับ วันนี้ครับมีโอกาสแล้วครับ คุณจะได้กลับไปคืนดีกับเขานะครับ แล้วก็ กล่าวด้วยใจอ่อนสุภาพเลยครับว่าพระเจ้าวันนี้เตือนเราแล้วครับ ให้เรากลับไปคืนดีกับไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง เพื่อนเก่าของเรานะครับ หรือจะเป็นใครก็ตามที่เราเคยโกรธกับเขานะครับ วันนี้พระเจ้าบอกว่าโดยพระเยซูคริสต์ พระองค์ทำให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า และโดยพระเยซูคริสต์ครับ พระวจนะพระองค์มาถึงเราทุกคนวันนี้ครับ ให้เราโทรศัพท์กลับไปคืนดีกันครับ หรือว่าจะส่งอีเมลไปก่อนดีไหมครับ หรือว่าจะใช้วิธีฝากเพื่อนบอก <laughs> ยังไงไม่รู้นะครับลองดูสิครับว่าพระเจ้าจะนำคุณยังไงครับแต่เป็นวิธีที่เราจะกลับมาคืนดีกันครับและมีท่านผู้ฟังท่านใดไหมครับรู้สึกโกรธผมนะครับหรือว่าผมไปทำอะไรให้คุณ รู้สึกไม่พอใจนะครับ บอกผมมานะครับเดี๋ยวผมจะได้คืนดีกับคุณนะครับแล้วก็เราเชื่อว่า ถ้าพระเจ้าเตือนเราเรื่องนี้ตรงๆเลยนะมันก็เป็นเรื่องง่ายๆครับ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องฝ่ายวิญญาณก็คือเตือนเราว่าเราเองครับได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าแล้ว เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับตอนนี้ นะ เราไม่ได้เป็นคนต่างด้าวไม่ได้เป็น คนนอกคอกนะครับเรามาอยู่ในคอกแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับแล้วก็เราเองครับจะต้องคืนดีกับพี่น้องของเรา ที่อยู่ในคอกด้วยกันเนี่ยครับ อยู่ในคอกอยู่ในที่เดียวกันบางทีอาจจะโกรธกันหรือเปล่านะครับอาจจะทำอะไรให้อีกคนหนึ่งไม่พอใจเราหรือเปล่านะครับ ขอโทษนะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าเองนะครับทรง ทำพระองค์ที่ไม่บาปให้เป็นบาปเพื่อจะให้เราได้คืนดีกับพระเจ้าได้ดังนั้นสำหรับตัวเราครับ มันไม่คงไม่ยากขนาดนั้นนะครับเราก็แค่ ใจแข็งหน่อยครับใจแข็งคือโทรศัพท์ ติดต่อไปแล้วก็คุยกับเขานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่จำได้หรือจำไม่ได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ที่จะเป็นวันแห่งการกลับคืนดีครับ นั้นผมอยากจะอธิษฐานเผื่อเราทุกคนนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมนะยังไม่ไหวนะครับอธิษฐานด้วยกันแล้วดูให้พระเจ้าทำงานในใจเราแล้วก็ในใจของเพื่อนเราหรือพี่น้องเราคนนั้นด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการคืนดี พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์จะนำให้เรากับพี่น้องของเราเพื่อนของเราคนที่เรารักคนนั้นกลับมาคืนดีกันอีกพระองค์เจ้าข้าและถ้าเขายังไม่รู้จักพระเจ้านี่เป็นโอกาสดีที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าเราจะยอมเราจะขอโทษเราจะเป็นคนนั้นที่เข้าไปหาก่อนพระองค์เจ้าข้าเปิดโอกาสให้กับเราให้เราได้ทำสิ่งนั้นให้ความรักของพระองค์ได้สมบูรณ์ในชีวิตของเราคือการกลับมาเป็นพี่น้องกลับมาคืนดีกันเหมือนอย่างที่เรากับพระเจ้าได้กลับคืนดีกันโดยทางพระเยซูคริสต์เราจึงอธิษฐานขอพระองค์ทำการนี้ในชีวิตของเราทุกคนให้สำเร็จในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับและแบ่งปันมานะครับถ้าใครมีอะไรดีๆนะมีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเล่าให้ผมฟังหน่อยครับผมอยากจะรู้จังเลยครับว่าพระเจ้าทำอะไรในชีวิตของคุณได้บ้างครับ ครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ